สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์พิเศษ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในนักเตะที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพูดถึงมากที่สุดในฤดูกาลนี้ มัทไธจ์ส เดอ ลิกต์ ปราการหลังชาวดัตช์ผู้ถูกมองว่าอาจเป็นรากฐานสำคัญของแนวรับปีศาจแดงในยุคใหม่ ตอนที่ หนึ่ง การย้ายสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดท่ามกลางความท้าทาย การย้ายของเดอลิกต์มาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากของสโมสร เขามาพร้อมโปรไฟล์ระดับท็อป ผ่านการคว้าแชมป์ลีกกับทั้งอาแจ็กซ์ ยูเวนตุส และบาเยิร์นมิวนิก และถูกมองว่าเป็นคนที่จะมาสร้างเสถียรภาพให้แนวรับในระยะยาว แต่สิ่งที่รอเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้ง่ายเลยครับ ทีมกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ รูเบน อาโมริม ที่สำคัญยูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษ บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยแรงกดดัน และความคาดหวังมหาศาล ตอนที่ สอง ฟอร์มในสนามตัวเลขไม่โกหก ในโลกฟุตบอลยุคนี้เราสามารถมองเห็นคุณค่าของนักเตะได้จากตัวเลข และตัวเลขของเดอลิกก็น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ เขาลงสนามครบทุกนาทีในพรีเมียร์ลีกจนถึงตอนนี้ สิบเอ็ด นัด รวม เก้าร้อยเก้าสิบ นาที ยิงได้ หนึ่ง ประตู เข้าสกัด สิบแปด ครั้ง ตัดบอล สิบสาม ครั้ง ชนะดวลกลางอากาศได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคือไม่มีใบเหลืองหรือใบแดงเลย นั่นแปลว่าเขาเล่นด้วยสมาธิสูง และเข้าใจเกมในระดับลึก ส่วนอัตราการจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทใหม่ในระบบของอาโมริง ไม่ใช่แค่กองหลังที่คอยป้องกัน แต่เป็นเพลย์เมเกอร์คนแรกที่ช่วยเริ่มต้นเกมรุกจากแนวลึก พูดง่ายๆ คือเดอลิกในเวอร์ชั่นนี้ไม่ได้แค่หยุดคู่แข่ง แต่เขากำลังขับเคลื่อนทีม จากแดนหลังเลยทีเดียว ตอนที่ สาม เสียงสะท้อนจากทั้งในและนอกสนาม ยาบสตัมตำนานกองหลังของแมนยู เคยบอกไว้ว่าเดอลิกต์ยังไม่กลับมามีความมั่นใจเต็มร้อยเหมือนตอนเล่นให้อาแจ็กซ์แต่เมื่อดูจากผลงานในสนาม โดยเฉพาะเรื่องวินัยและความนิ่งของเขา หลายคนก็เห็นต่าง ในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงบนโลกออนไลน์ หลายเสียงยกให้เขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม บางคนบอกว่าถ้าทีมมีฟอร์มโดยรวมที่ดีกว่านี้ ชื่อของเดอลิกต์จะต้องถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของลีกแน่นอน และสิ่งที่แฟนบอลจำนวนมากชื่นชอบที่สุด คือความเป็นผู้นำ เขาไม่ตะโกน ไม่โอ้อวด แต่สื่อสารผ่านการกระทำในสนาม เป็นคนที่เล่นด้วยความทุ่มเท มีวินัย และเป็นแบบอย่างให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็น ตอนที่ สี่ มุมมองจากตัวเขาเอง ในวัย ยี่สิบหก ปี เดอลิกต์เชื่อว่าเขากำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ เขาเล่าว่าประสบการณ์จาก สาม ประเทศได้หล่อหลอมเขาให้เป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากขึ้น จากอาแจ็กซ์เขาได้เรียนรู้การสร้างเกมจากแนวหลัง จากยูเวนตุสเขาได้เข้าใจศาสตร์ของการป้องกันอย่างแท้จริง และจากบาเยิร์นมิวนิกเขาได้ความแข็งแกร่งและความเข้มข้นของเกมระดับสูงสุด เขายังพูดถึงรูเบน อาโมริงด้วยความเคารพว่าเป็นโค้ชที่ตรงไปตรงมา ช่วยให้สื่อสารกันได้ชัดเจน และรู้ว่าต้องปรับตัวอย่างไรในแต่ละสถานการณ์ ตอนที่ ห้า บทสรุปไม่ใช่ปัญหาแต่คือคำตอบ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่าแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควร แต่เดลิกคือหนึ่งในไม่กี่คนที่โชว์ฟอร์มได้คงเส้นคงวา และสร้างความมั่นใจให้แนวรับได้จริง เขาไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา แต่กลับเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบ เป็นนักเตะที่ช่วยให้ทีมกลับมามีสมดุล และอาจกลายเป็นกัปตันทีมคนต่อไปในอนาคต เดลิก ลิกในวันนี้ไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไป แต่คือผู้นำคนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และถ้าเขายังรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ ไม่แน่ว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดอาจได้เห็นยุคใหม่ของกองหลังตัวจริงเสียงจริง ที่ชื่อมัทไธจ์ส เดอลิกต์